ภาพเก่าโบราณตำนานมี200 ปีกว่าๆอยุธยายังเป็นเมืองเอกภาพเก่าโบราณตำนานมี200 ปีกว่าๆอยุธยายังเป็นเมืองเอกเชิญมาชมที่วัดชมภูเวกชมผลงานชิ้นเอกบรรพชน รอให้ท่านนั้นมาที่เมืองนนท์มาเยี่ยมยนต์ผลงานของแผ่นดิน ชมพระแม่ธรณีบีบมวยผมแสนสดชื่นรื่นรมมาเยือนถึงถิ่นภูมิใจ Unseen Thailand
สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่องการบริหารจิตวิญญาณบริหารจิตใจของเราก็ไม่มีข้อบริหารใดๆเทียบเท่ากับหลักธรรมะขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับก็คือศีลห้า พรหมวิหารสี่พรหมวิหารสี่ก็มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะฮะก็มีความรักความเมตตาความสงสารพรหมวิหารสี่นี้เป็นอาหารหลักหล่อเลี้ยง ศีลห้าของเรานะฮะไม่ว่าจะศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล227อะไรก็แล้วแต่นะฮะ หากเราไม่มีความรักความเมตตานะครับศีลมันก็ควบคุมยากเพราะศีลเนี่ยมันยังควบคุมในการประพฤติทางกายแต่การประพฤติทางกายเนี่ยมันก็ต้องใช้ใจบังคับนะฮะใจมันฝ่าฝืนนะฮะใจมันไม่อยากจะทำแต่กายต้องปฏิบัติอยู่ในขอบเขตของศีลก็ยังดีแต่หากเรามีความรักความเมตตาความสงสารเข้ามานะครับศีลห้ามันก็จะไม่บกพร่องมันจะเต็มใจในการปฏิบัตินะฮะเมื่อจิตใจน้อมยอมรับมีความสงสารก็คงไป ละเมิดทำร้ายใคร นะฮะไปฆ่าใคร นะฮะไปแย่งลูกแย่งเมียแย่งผัวใครก็คงทำไม่ได้นะครับ จะไปดื่มสุราพูดปดมดเท็จพูด โกหกให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายเดือดร้อนเราก็คงไม่มีเพราะเรามีความรักความเมตตามีความสงสารนี่แหละครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็บอกว่าพรหมวิหารสี่ เป็น อาหารหลักในการหล่อเลี้ยงศีลที่เรารักษานะครับคือเมื่อเรามีพรหมวิหารศีลเราก็ไม่ต้องบังคับอะไรมากมายมันจะ ยินดียินยอมในการรักษาอย่างโดยง่ายนะครับอย่างสบายใจ เมื่อเรามีศีลมีพรหมวิหารสี่แล้วบารมีสักหน่อยดีไหมครับบารมีทั้ง10ข้อมีอะไรบ้างนะฮะเอาอย่างที่เรารู้กันก็คือทานบารมี การให้ทานนะฮะการให้ทานการรักษาศีลปัญญาบารมีอะไรอีกจิปาถะมากมายแต่เราก็หยิบใน10ข้อนี้ขึ้นมานะครับทีละนิดทีละหน่อยคือไม่ใหม่เนี่ยท่านอาจจะรู้สึกว่าหนักใจนะฮะแต่เมื่อเราปฏิบัติเข้าไปแล้วเนี่ยความหนักใจเนี่ยมันจะหายไปนะมันเป็นไปโดยธรรมชาติหลักอัตโนมัติของจิตใจของเรานะฮะคือตรงเนี้ยที่ผมพูดได้เนี่ยเพราะว่าผมผ่านตรงจุดนี้มาแล้วเพราะตอนที่เริ่มต้นมาเนี่ย ผมก็ค่อนข้างจะรู้สึกว่าหนักใจพอสมควรนะฮะในการปฏิบัติอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่พอมาถึงวันนี้เอ๊ะทำไมมันง่ายดายขนาดนี้นะฮะก็เลยนำประสบการณ์ตรงส่วนตัวตรงนี้มาแชร์แบ่งปันกับเพื่อนๆพวกเราทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาติดตามมาโดยตลอด ช่วงที่แล้วผมคุยถึงเรื่อง กสิณนะฮะกสิณเนี่ยสำคัญ นะวันนี้ผมก็ยังขอคุยเรื่องกสิณต่อนะฮะ คือหลายๆท่านนะครับบางครั้งท่านไปที่นู่นที่นี่นะครับไปพบพระคุณเจ้าบ้างอะไรบ้างหรือไปเจอคฤหัสถ์อะไรต่างๆที่มีวิชาอาคมหลายท่านนะฮะก็อยากจะได้โชคได้ลาภขอหวยหน่อยซินะฮะถามดูดวงหน่อยซิอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การจะ เห็นอะไรก็ตามที่มันมีความแม่นยำตรงต่อความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตการเนี่ยเขาต้องใช้หลัก ผู้ที่จบหลักสูตรนะผมขอใช้คำว่าจบหลักสูตรเหมือนกับการเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ คณะนั้นคณะนี้เอกวิชานั้นเอกวิชานี้ในหลักพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ก็เช่นเดียวกันเพียงแต่ยังไม่มีใครแยกมาให้ท่านได้เห็นเด่นชัดนะฮะวันนี้นะฮะผมก็อยากจะมาคุยคร่าวๆโดยรวมทั้งหมดเขาจะแยกอะไรกันยังไงการฝึกท่านจะได้เข้าใจว่า หลักความรู้พิเศษเห็นนู่นเห็นนี่ในอนาคตเห็นนู่นเห็นนี่ในอดีตหรืออะไรก็ตามแต่ในความรู้พิเศษเนี่ยเขา ได้มายังไงนะฮะฝึกยังไงนี่ผมเอาแบบคร่าวๆนะฮะแบบใจความสำคัญมา คุยกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็คือ ในหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แยกหลักวิชาไว้ทั้งหมด4สายนะครับ4สายด้วยกันท่านคงจำได้ที่ผมบอกว่าสายแรกก็คือสายสุขวิปัสสโกสายนี้ไม่มีความรู้พิเศษนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะปฏิบัติตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเข้าสู่พระนิพพานได้นะครับแต่สายนี้เป็นสายหลักแล้วครับสายที่2ก็คือ เตวิชโชสายนี้มีความรู้พิเศษก็คือมีความรู้เหมือนตาทิพย์นะฮะคือสามารถเห็นมิติอื่นได้อย่างเดียวเห็นผีเทวดานางฟ้าได้อย่างเดียวแต่ไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้นะครับได้แค่เห็นเท่านั้นนะนี่คือสายเตวิชโชสายที่3ชละพิญโยสายนี้มีความรู้ ครอบคลุมนะฮะครอบคลุมไปที่สายเตวิชโช นะฮะมีความเฉลียวฉลาดปราดเปรียวมากขึ้นก็คือไม่ใช่แค่เห็น ภพภูมิอื่นๆ แต่สามารถที่จะพูดคุยสนทนาสื่อสารกันได้ นี่คือสายชละพิญโยนะฮะ สายที่4สายปฏิสัมพิทัปปโตสายนี้จะแยกเป็นอภิญญา6กับปฏิสัมพิทายานนะครับปฏิสัมพิทายานนี่สูงสุดแล้วเก่งที่สุดก็คือผมจะพูดรวบว่าในสายปฏิสัมพิทัปปโตนี้มีความรู้นะฮะครอบคลุมไปถึง2ในวิชา3ก็คือเป็นอภิญญานะครับเป็นอภิญญานะสามารถ เห็นสื่อสารกันได้พูดคุยได้สามารถที่จะ ถอดอธิสมานกายภายในออกไปได้ สามารถที่จะนำกายหยาบไปได้ นะนี่คือที่เราติดปากกันเรียกว่าพระอภิญญาพระอภิญญานี่แหละครับก็คือสายปฏิสัมพิทัปปัตโตสายที่4นะครับทีนี้มโนมยิทธิล่ะมโนมยิทธินี่เป็นอภิญญาขนาดเล็กนะครับใช้กำลังสูงกว่า เตวิชโชกับชลพิญโยนะฮะสามารถที่จะเห็น สนทนาสื่อสารพูดคุยนำกายในก็คืออธิสมานกายหรือที่เราเรียกกันรู้จักกันในนามว่ากายทิพย์สามารถไปได้นะครับแต่ยังไม่สามารถนำกายหยาบไปได้ นะฮะสิ่งสำคัญเลยก็คือแม่บทญาณทั้งหมดเลยนะญาณทั้ง8เนี่ยก็คือทิพจักขุญาณท่านจะได้มโนมยิทธิหรือท่านจะได้ปฏิสัมพิทัปปัตโตหรืออะไรก็แล้วแต่ ท่านต้องทำหลักสูตรวิชาตาทิพย์ให้เกิดขึ้นก่อนแล้วท่านจึงจะสามารถไปใช้ญาณต่างๆทั้ง8ได้อาทิเช่น อตีตังสยานญาณเนี่ยใช้ดูในอดีตอนาคตังสยานดูเหตุการณ์ในอนาคตจุตูปปาตญาณรู้วาระสัตว์เกิดตาย ก่อนจะมาเกิดตรงนี้มาจากที่ไหนตายแล้วนะฮะเขาจะไปที่ไหนตอนนี้ขณะนี้เขาอยู่ที่ไหนดวงวิญญาณสัตว์ตัวนั้นตัวนั้นนะครับนี่คือจุตูปปาตญาณแล้วมีอีกมากมายหลายญาณเช่นเจโตปริยญาณนะฮะเจโตปริยญาณนี่รู้วาระจิตของคนและสัตว์นะฮะอันนี้ผมเคยสัมผัสมาโดยตรงกับคุณครูบาอาจารย์ของผมนะฮะที่จังหวัดชัยนาท ผมเคยทดสอบนะฮะเรียกท่านในใจคือผมเองก็เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิท่านแหละแต่มีอยู่วันหนึ่งที่ท่านพูดคุยกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะผมก็ทดสอบท่านผมนั่งข้างหลังตั้งไกล นะฮะผมก็นึก เรียกชื่อท่านในใจว่าหลวงปู่ครับ ไม่ทันสิ้น คำว่าหลวงปู่ครับท่านหันขวับมานะฮะขานรับผมทันทีนะฮะเล่นเอาผมนี่สะดุ้งเหมือนกันนะฮะนี่คือ ใจท่านไวมากเขาเรียกว่ามีเจโตปริยญาณท่านสามารถที่จะรู้วาระจิตของคนและสัตว์ได้นะฮะ ก็คือท่านก็ฝึกในวิชาสามนะฮะ แล้วครูบาอาจารย์ผมแต่ละท่านเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นใจว่าท่านสำเร็จปฏิสัมพิทัปปโตหรือปฏิสัมพิทายานนะฮะบางองค์ก็ปฏิสัมพิทายาน โดยเฉพาะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะฮะเป็นหลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่ผมมีความรักมีความเคารพนับถือท่านมากที่สุด กสิณเนี่ยมี10นะฮะกสิณมี10อย่าง ให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ในตำราวิสุทธิมรรคหากเราต้องการที่จะปฏิบัติให้เกิด ทิพจักขุญาณเราต้องนำกสิณ3อย่าง โดยนำอย่างใดอย่างหนึ่งมา ทำให้มันคล่องจนเป็นวสีนะครับก็คือกสิณไฟเตโชกสิณ กสิณสีขาวโอทาตกสิณ กสิณแสงสว่างอาโลกสิณนะครับกสิณข้อใดๆผมสามารถที่พอจะแนะนำท่านได้เพราะว่าพอมีความท่องจำมาบ้างนะครับไม่ได้อะไรหรอกครับก็คือใช้สัญญาคือความทรงจำมาแนะนำท่านได้นะครับก็คือผมก็จะค่อยๆพูดไปในช่อง YouTube ช่องนี้แหละก็ท่านใดที่มาใหม่นะฮะหากชอบก็ฝาก Subscribe ไว้นะฮะ ฟังดูแล้วชมแล้วพอใจกดไลค์ให้นิดนึงนะครับก็ อย่างวันนี้ผมก็จะคุยเรื่องนี้แหละทิพจักขุญาณเกิดขึ้นได้ยังไงก็คือฝึกวิชา3หรือฝึก2ในวิชา3คือเตโช เตวิชโชกับชลพิญโย นะฮะก็หันมาจับกสิณ10อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ต้องเอาทั้ง10เอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือในตำราวิสุทธิมรรคท่านกล่าวไว้ว่าให้นำไฟกสิณไฟกสิณแสงสว่างกสิณสีขาวอย่างใดอย่างหนึ่งทำให้ชำนาญให้คล่องให้ทำให้ถึงที่สุดจนถึงฌานที่4จตุตฌานเกิดนิมิตปฏิภาคนิมิตนะฮะแล้วก็นี่คือวิธีการใช้นะครับเดี๋ยวท่านอย่าเพิ่งบอกว่าผมมาแนะนำมาสอนนี่คือวิธีการที่คุณครูบาอาจารย์ท่านทำกันนะฮะพอนิมิตเกิดท่านวางเพิกนิมิตนั้นถอยกำลังใจลงมาที่อุปจารสมาธิ ท่านกำหนดนิมิตแล้ววางนิมิตพอวางนิมิตเสร็จท่านก็กำหนดจิตอยากรู้อยากเห็นอะไรนั่นคือวิชาของทิพจักขุญาณท่านนี่คือหลักการง่ายๆนะครับหลักการง่ายๆแต่ คลิปต่อไปข้างหน้าเนี่ยหากท่านติดตามแล้วผมมั่นใจว่าท่านอาจจะถูกใจนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะคลิปวันนี้นะครับผมก็ มาพูดคุยกันธรรมดาธรรมดาก่อนผมยังไม่เจาะไปถึงดีเทลรายละเอียดว่าท่านจะต้องปฏิบัติอย่างนี้นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆซึ่งมันจะดูให้ท่านหนักใจไปเปล่าๆนะครับก็คือพูดคร่าวๆว่าคุณครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติกันอย่างนี้จึงได้วิชาทิพจักขุญาณนะฮะต้องฝึก2ในวิชา3หรือฝึกวิชา3หรือฝึกมโนมยิทธิ แต่นะฮะแต่ต้องทำให้ถึงนะครับทำให้ถูกยังไม่พอและท่านต้องทำให้ถึงด้วย ทั้งหมดนั้นนะครับ ท่านจะต้องมีอิทธิบาทสี่ถ้าท่านขาดหลักอิทธิบาทสี่นะครับทำสิ่งใดก็ไม่สำเร็จหรอกครับ นะฮะคือจะต้องนำหลักธรรมที่พระพุทธองค์นั้นทรงกล่าวเอาไว้นำมาปฏิบัติทีละอย่างสองอย่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมจนจบคลิปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมครับสวัสดีครับ